โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม SBK16 กันเหมือนเดิม ช่วงนี้เนี่ยแอดจะมาเล่นเกมนี้บ่อยหน่อย เพราะว่ายังไม่มีแผนที่จะเล่นเกมอื่นเนาะ ซึ่งเราก็จะอยู่กับเกมนี้อีกค่อนข้างนานเลย ก็ จนกว่าแอดจะเล่นจบ ก็น่าจะเป็นได้เนาะ โอเค เรายังอยู่กันที่สนามไทยเนาะ เราจะแข่งเป็นรอบสุดท้าย ซึ่งรอบเมื่อกี้แอดชนะอย่างผิดคาด รอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะชนะไหมนะ โอเค ออกสตาร์ทใน pole position เหมือนเดิม ไปแล้ว อุ๊ย เบรก รอบนี้จะไม่พยายามกังวลมากไม่โลกไม่อะไร เพราะว่าตอนนี้เรานำอยู่ แต่ตอนนี้ก็ยังแอดก็ยังคิดว่าไม่น่าได้ที่หนึ่งเหมือนเดิม เดี๋ยวนะ โดนแซง แซงแซงแซง อุ๊ย ท่านผู้ชมบอดชน บ้า อุ๊ย นั่นไง เป็นแถบเลย โอ้โห เอาล่ะ เราแค่ตามข้างหน้าให้ทันก็พอ ตรงนี้เจอ ไม่หลุด ลืมเบรก หลุด ไม่หลุด อย่าหลุด อย่าหลุด โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่2 รถข้างหน้า แซงแล้ว โค้งนี้เลี้ยวไป ยังกังวลอยู่ว่าบอทจะแซงได้ เลี้ยวไป โอเค ตอนนี้ห่างกับบอทประมาณ2วินะ เท่าที่ภาพแสดงให้ดูเมื่อกี้ อุ้ย เมื่อกี้เกือบเหยียบหญ้าเลย อุ้ย นำโด่งเลยอะ โชคโคตรดี เดี๋ยวไม่สวย ไม่เป็นไร ตรงไป เข้าโค้งแรก ท่านผู้ชม โค้งนี้ต้องระวังนะ ถ้าเบรกหลุด เอ้ย ถ้าเบรกช้าเกิน มันจะหลุดโค้งเลยไปเหยียบหญ้าเลย ตอนนี้สบายมากนะ นำบอทไกลมาก เดี๋ยวต้องผ่านเส้นนี้ก่อน นำบอทกี่วิกัน มันยังไม่ขึ้นบอก 3 วิ โอ้โห อุ้ย เบรกล้อยกเลยเมื่อกี้ สบาย ท่านผู้ชมสบาย แต่ว่าทางตรงบอทมันอาจจะบวกเวลาเพิ่มเรา แต่ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้คือไม่น่าโดนแซง เปอร์เซ็นต์โดนแซงน้อย ค่อนข้างน้อยมาก ถ้าแอดไม่มั่วไป ล้มไปอะไรก่อนนะ เลี้ยวไป หลุดเล็กน้อย เลี้ยวไป โอเคสบาย ชิวๆ เดี๋ยวไป เกมนี้ข้อเสียนี่เราไม่สามารถเลือกยางได้นะท่านผู้ชม ก็ มันก็ไม่ค่อยสนุกขึ้น เพราะว่าเราไม่สามารถเลือกยางได้ ถ้าเลือกยางได้อาจจะสนุกกว่านี้ พวกยาง hard medium soft อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือไม่ได้เลือก แล้วก็ไม่มีวันหมดด้วย เป็นทั้งข้อดีข้อเสีย ด้วยกัน เอาบอทจะเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะ รอบสุดท้าย ก็น่าจะโดนแซงโค้งหน้า มัน โอเค ดีๆนะดีๆ เออ อุ้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ อุ้ยมันตามมาแล้ว โถเอ้ย เราจะนำแล้วโดนแซงรอบสุดท้ายไม่ได้นะ หนีไป เบรกลึกๆหน่อยโค้งนี้ อ่าฮะ สวย ตรงไปเลย ตอนนี้ถ้าผ่านโค้งนี้ไม่โดนแซงนะ ก็ถือว่า เรารอดเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ 100% นะ แอดเป็นประเภทที่แข่งรอบแรกจะโดนไล่บี้ไล่แซง แต่ว่าพอรอบสองก็จะหนีสบาย ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ สนามที่แล้วก็เป็นแบบเนี้ย ออสเตรเลียเมื่อกี้ ที่แอดเพิ่งลงคลิปไป ก็เป็นสไตล์นี้เลย รอบแรกโดนไล่บี้ รอบที่สองก็หนีสบาย จนไม่รู้จะพากอะไรเลย อีกแล้ว โค้งนี้ต้องเบรกดีๆนะ เบรกไม่เคยสวยเลยโค้งเนี้ย อุ้ย ชิ ไม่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  อุ้ยเกือบโดนแซง เย้ ชนะอีกรอบนะท่านผู้ชม ก็ชนะเหมือนเดิม ก็ไม่แอดยังงงอยู่ว่าชนะได้ไง ตอนนี้เราชนะ 4 สนามรวด มีคะแนน 100 คะแนน ห่างจากที่ 2 41 คะแนนนั่นเอง ซึ่งต่อไปเนี่ยเราก็ต้องรักษาระดับไว้ให้ดีนะ โอเค ค่อนข้างง่ายสนามนี้ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ เฮ้ย เราทำ new record อีกด้วย 1.27 รอบที่แล้วแอดก็กดนะ รอบนี้กด ได้มากกว่าเดิมอีก สุดยอด แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้แอดด้วยนะ แล้วก็สนามเกมนี้มันไม่ได้มีแค่ แชมป์โหมดแชมเปี้ยนชิพอย่างเดียวนะ ก็จะมีแบบเป็นรอบ Quick Rank ก็คือ แข่งแบบ ซ้อมแข่งอย่างเงี้ย ถ้าท่านผู้ชมอยากให้แอดเล่นสนามไหนเล่นรถอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะ แอดจะเล่นให้ดูเลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ